สวัสดีครับผมหมอกมีดนะ ก็อยู่ในเพจที่มีชื่อว่า The Seven Daily Saint Grand Cross นะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแม่ง <laughs> เมื่อก่อนอยู่โพสต์เพจนี้นานแล้ว แต่ก็กำลังมาเรียกชื่อเต็มของพี่แกนะ <laughs> โอเค อย่าไปใส่ใจสักเท่าไรนะครับผม <laughs> เนี่ยมันจะมีการอัปเดตใหม่นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเนาะมันจะถึงเวลาตอนบ่ายโมงนี่เองนะ ตอนนี้ก็เวลา 11:25 นาทีนะจ๊ะ ซึ่งเราจะมาดูก่อนว่าการอัปเดตครั้งนี้เขาจะมีอะไรนี่เองเนาะ อันนี้นะเขาบอกว่าเผยข้อมูลลักษณะอัศวินเขาคือใคร เตรียมพบกับอัศวินคนใหม่ที่กำลังมาเยือนในเร็วๆนี้นะผมนะ อัศวินต่อไปเขาคืออะไรนะ เป็นเผ่ามนุษย์นะ เพศชายอายุ 40 ปีนะ วันเกิด 1 กรกฎาคมใช่ไหม ส่วนสูง 325 โอ้โห สูงชิบหาย น้ำหนักนะ 355 กิโลนะ หมู่เลือด AB นะ เป็นเผ่ามนุษย์นี่เองนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ มีเฉลยแน่นอนนะผมนะ ในคลิปนี้นะจ๊ะ กิจกรรมใหม่นะ ไปดูก่อนเลยนะ กำหนดกิจกรรม1สัปดาห์สัปดาห์ที่1เดือนพฤษภาคมนะจ๊ะนะ พบกับกิจกรรมต่างๆที่สามารถได้รับทุกวันนะ มารับเพชรและรางวัลอื่นๆ เช่นน้ำยาเสริมพลังอัศวินนะ อันนี้ก็จะเหมือนกันหรือเปล่า นี่ก็จะวันที่ 28 นะ วันพรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้วันที่ 27 ใช่ปะพรุ่งนี้นะ กิจกรรมเนื้อเรื่องนะ ไฮเดซิกนะ น้ำยาเสริมพลังอัศวิน จะบอกว่า patch นี้เขามีเสริมเนื้อเรื่องมาด้วยนะฮะ ใครเนื้อเรื่องเต็มแล้วก็สามารถมาเล่นนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมเห็นลุงคนนี้ไหมเอ็กคานอนะนี่คือตัวละครใหม่ของ patch นี้นะผมนะ ซึ่งก็เตรียมเพชรไปเกลือกันได้ <laughs> ไปเกลือกันได้เลย ใช้เพชรเท่าที่อยาก ใช่ที่ใจอยาก แล้วมารับรางวัลตามเพชรที่ใช้กันเถอะนะ อันนี้ก็บอกนะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะ ให้ได้คือเราใช้ 30 เพชรเราจะได้หินรับพลังเสริม100อันนะ ถ้าเราใช้ 60 เพชรน้ำยาแห่งชีวิต 5 ดาว 2 ชิ้นนะ ถ้าเราใช้100 ชิ้น ได้อันนี้ 20 อันนะในไอ้ที่มันเป็นแท่งตีบวก ไม่ใช่แท่งตีบวก เป็นแท่งเหมือนสุ่มเขาเรียกว่าสุ่มเอฟเฟกของจี้ของอุปกรณ์แต่ละอย่างเนาะ150 ชิ้นนะ เราจะได้น้ำยาแห่งชีวิต 5 ดาว 4 ชิ้นนะ 200 ชิ้นนะ เราจะได้อันนี้ 50 อันนะฮะที่ผมกล่าวไป ถ้าใช้250 ชิ้นนะ เราจะได้หินปลุกพลัง 5 ดาว 2 ชิ้นนะ อันนี้ผมโคตรอยากได้เลยจริงนะ ไอหินนี่อยากได้ทั้งที่หมดที่มาเนี่ยมันผมไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยได้ปลุกพลังอุปกรณ์มันก็เลยจะตัวละครผมก็จะกากหน่อยนะ <laughs> 300 ชิ้นนะได้ทั้ง 100 ชิ้น <laughs> ได้เนี่ย100 ชิ้น 310 ชิ้นนะ350 ชิ้นนะได้น้ำยาแห่งชีวิต 6 ดาว 1 ชิ้นนะ400 ชิ้นนะได้หินปลุกพลัง 5 ดาวนะ 4 ชิ้นนะ500 ชิ้นได้ตั๋วการันตีนะ SSR 1 ชิ้นนะ 7 บาทเองนะ โอ้ ซึ่งถ้าใครมีเพชรตุนไว้แล้วก็มาสุ่มอันนี้เราก็ทุกคนที่ตุนเนี่ยถึง500เพชรเนี่ยก็จะได้ของพวกนี้หมดเลยนะก็แล้วแต่ว่าเพชรของเรามีเท่าไหร่ของผมมีประมาณไม่ถึง200ชิ้นนะผมว่าสูงสุดผมน่าจะได้แค่น้ำยาชีวิต5ดาว4ชิ้นแค่นี้แหละ เนาะน่าแค่นี้แหละนะเพชรไม่ถึงนะ โอเคมาดูต่อไปดีกว่าโอกาสรับเพชร1บวกเพชรอันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะที่แบบ ซื้อ1เพชรบวกอีก1เพชรอย่างเช่นซื้อ5ก็ได้บวกอีก5ก็กลายเป็น10เพชรซื้อ10ก็บวกอีก10ก็กลายเป็น20เพชร อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะ สงคราม Final Boss นะซีซั่น1 King นะว้าว Final Boss King ปรากฏตัวนี่ผมก็เห็นข่าวแว่วๆแล้วก็มาอ่านกันดีกว่านะ สงคราม Final ซีซั่น1นะระยะเวลากำหนดนะวันที่27เดือน4ถึงวันที่12เดือน5นะโอ้เยอะอยู่กันนะสิ้นสุดเวลากิจกรรมอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามกำหนดที่ปรับปรุงค่ะ <laughs> ระดับ5นะระดับพลังต่อสู้ที่นำ 80,000 นะ ระดับปานระดับอะไรเนี่ยยากอีกหน่อยก็เป็นระดับต่อสู้ที่นำหมื่น120,000นะหมื่นเนี่ย120,000นะ Hell นะระดับพลังต่อสู้แนะนำ150,000นะ ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันสามารถจะ เขาเรียกว่ามันจะทำเป็นเรียกเพื่อนมาต่อสู้เหมือนบอสทั่วไปหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะบอสในระดับนี้สามารถลด damage โต้กลับลด damage ท่าไม่ตายได้นะ ชิบหายลดเกรดกูแล้ว <laughs> ไปตียังไงนะเปิดร้านค้าสงคราม Final วันที่27เดือน4นะก็อัปเดตนี้ก็เปิดแล้วนะแล้วก็เล่นได้นะสามารถรับแลกกิจกรรมด้วยแต้มเรามาดูว่าแต้มมันมีอะไรบ้างนะถ้าเราได้120แต้มแล้วเราจะได้การผุดล่อนของเงาเสื่อมโทรมคือ skin มาเลยเนี่ย skin ของไอ้ตัวเนี้ยผมเห็นแล้วมันก็เท่มากเลยคล้ายๆเจ้าสลัดนะ ถ้าเราได้80นะ80แต้มเราก็ได้คำสาปแห่งเสื่อมโทรม1ชิ้นนะ ถ้าเราได้40แต้มเราจะได้หอกนะคือพลังแห่งเงาเสื่อมโทรม1นะเป็นหอก skin หอก ถ้าเรา15แต้มเราจะได้น้ำยาแห่งชีวิต6ชิ้น1ชิ้นนะ6ดาว1ชิ้น ถ้าเราได้15แต้มอันก็เป็นเลือดอสูร6ชิ้น1 6ดาว1ชิ้นเรียกสับกัน <laughs> มันก็จะมีจำนวนที่บอกได้นะนี่ถ้าเราได้5แต้มเราก็ได้ไอหูอสูรเฮาเล็กเนี่ย2ชิ้นนะถ้าเราได้4แต้มเราก็ได้ปีกอสูรเฮา2ชิ้นเนี่ยตามนี่เลยครับผมเนี่ย นี่มันก็จะมีบอกเนาะอันนี้คืออะไร อ๋อรางวัล <laughs> รางวัลอันดับ Final Boss นะนี่ท่านได้รับ สกอร์ต่อสู้ผลตามผลงานที่ได้รับระหว่างการต่อสู้อันดับถูกคำนวณตามสกอร์ที่ต่อสู้ที่ได้รับหลังจากการสิ้นสุดลงนะอันดับจำนวนสกอร์ต่อสู้ที่ทำได้ในช่วงระยะเวลากิจกรรม Final นะ อันดับที่1นะมงกุฎแพลตินัมนะอันดับที่2เป็นมงกุฎทองอันดับที่3เป็นมงกุฎเงินอันดับที่4เป็นมงกุฎทองแดงนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่า มันจะได้เพชรหรืออะไรหรือเปล่าเหมือนแบบไอ้พวกที่ PVP นี่ผมไม่แน่ใจนะขออภัยด้วยนะจ๊ะ ระดับสูงระดับอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่เนาะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมนะ อ๋อรับรางวัลระดับต่ำกว่าอันดับที่ท่านบรรลุได้ทั้งหมดค่ะ ตัวอย่างหากท่านบรรลุระดับสูงสุด 50% จะสามารถรับรางวัลระดับสูง 70% 100% ด้วยค่ะ นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องไปเล่นเองถึงจะรู้ <laughs> นะผมนะ อัปเดต costume ใหม่นะพี่เอ็กคารอนะผมนะ ขอแนะนำเซต costume สุดเท่ที่สามารถ stat เพิ่ม stat ของเอ็กคารอให้ทรงพลังยิ่งขึ้นนะ ข้อเท่ดูชุดดิ ผมชอบชุดแรกสุดละแต่มันน่าจะแพงนะตังซื้อไม่มีตังค์ <laughs> เนี่ยเป็น costume นะ ก็สามารถดูกันได้อัปการอัปเดต costume นะ นี่ อันนี้ก็ costume เหมือนกันนะ อันนี้อะไรอ่ะ ถ้าซื้อเราจะได้50เพชรหรือว่าเราซื้อในราคา50เพชรนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ สวยงามนะ ใครเป็นสายที่จะ costume ก็สามารถซื้อได้นะ ก็จะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะ ดูนะผมนะ นี่ ต่อไปนะ กิจกรรมฉลองอัปเดตเอ็กคารอนะจ๊ะนะ กิจกรรมกล่องลึกลับนะ กิจกรรมนี้จะมีถึงวันที่7ถึงวันที่12เดือนหน้านะ <laughs> เรียกอย่างง่ายเลยนะ กล่องลับนะ วิธีได้รับคือได้รับกล่องที่ถูกส่งจากจดหมายนะ แล้วก็วิธีที่2ไปยังแถบของใช้ภายในคลังนะ3เลือกกล่องลับและกรอกโค้ดรับนะ รางวัลก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะ เพราะมันเป็นงงเนาะ อันนี้ก็มอบของขวัญอะไรเนี่ย อันนี้มอบของขวัญพิเศษและน้ำยาฟื้นฟูทุกวันนะ อ๋อ เป็นการของรายวันนี่เองเราจะได้อะไร วันที่28นะ เราจะได้น้ำยาฟื้นฟู3ชิ้น แล้วก็เฮ้ยมีตั๋วเลือกอุปกรณ์ระดับ SSR 2ชิ้นนะ คือเลื่อนระดับ SSR นี่คือเป็นเลื่อนเป็น UR หรือว่าเลื่อนเป็นอีกดาวนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะนี่ก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเป็นเหมือนกับปลดล็อก ปลดปล่อยความเทพลิต้านะนี่วิธีแบบเหมือน skin costume ของพี่แกนะว่าเอา costume เอาขวานอาวุธของแก วิธีรับนะก็คือใช้ชิ้นส่วนสุริยะนะเพื่อเติมพลังสุริยะแก่ขวานเทพลิต้านะ2คือรางวัล รับรางวัลตามเกรดสุริยะที่ถูกเติมนะสามารถเติมสุริยะได้ฟรี15แต้มโดยไม่เสียชิ้นส่วนสุริยะทุกวัน ในเวลาบ่าย2นะถึงเวลาบ่ายครึ่งของวันถัดไปนะบ่าย50ของวันถัดไปนะ สามารถเติมเกรดได้20แต้มต่อวันไม่รวมการเติมฟรีใช้เพชร10ชิ้นเพื่อรีเซ็ตจำนวนแต้มที่เติมได้ต่อวันนะ ช่องทางการได้รับนั่นคือดอกจากการสงครามบอสศึกทำลายล้างและ stage ฟรีบทต่างๆกิจกรรมนะ แลกจากร้านค้าเหรียญภายในวันที่27เดือน4ภายในวันที่27เดือน4นะวันที่12เดือน5นะก่อนปิดปรับปรุงภายนะครับผมนะเหรียญทอง1ชิ้นแลกชิ้นส่วนสุริยะได้5ชิ้นนะเหรียญเงิน1ชิ้นแลกชิ้นส่วนสุริยะได้1ชิ้นนะจ๊ะนะ อ๋อนี่เป็นเหรียญที่อยู่ในร้านค้านี่เองนะครับผมสามารถ ใครใจร้อนหรือใครมีเยอะก็สามารถเอาไปแลกได้นี่เองนะจ๊ะ รายการของรางวัลนะเกศสุริยะรูปรางวัลนะแต้มนะ <laughs> แล้วกูจะอ่านข้างบน อ่าน <laughs> ข้างบนทำไมวะ20แต้มนะได้น้ำยาแห่งชีวิต5ชิ้นนะ5ดาว1ชิ้นนะ40แต้มได้รับกล่องสมบัติ UR นะ60ชิ้น60แต้มนะได้รับ <laughs> เลือดอสูร5ดาวเดี๋ยวขอรีจูสมองเลย <laughs> อะไรเนี่ย80แต้มได้รับยาน้ำยาเสริมพลังอัศวิน6ดาวนะ100แต้มได้หินปลุกพลัง5ดาวนะ120แต้มได้เข่าไอ้เทพอสูรสีแดงนะ140แต้มได้ไอ้นี่1อันนะไอ้ทั้งเนี่ยไอ้ทั้งชิบหายเรียกอะไรก็ได้ช่างมันเถอะ160แต้มเราจะได้รับปีกอสูรเทาเหนือนะผมนะ180แต้มเราจะได้น้ำยาเสริมพลังอัศวิน6ดาวนะ200แต้มเราจะได้สัตว์หูสัตว์อสูรจะเอาเล็กแล้วก็220แต้มนะกล่อง costume ขวานเทพลิสต้านะ เมื่อได้รับ costume แล้ว costume ขวานเทพลิต้าเราจะถูกส่งไปยังกล่องของขวัญนะเมื่อใช้กล่อง costume สามารถรับ costume อาวุธขวานเทพลิต้าได้แม้จะไม่มีอาทิตย์แห่งศาสตร์แสงอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้คันนอทั้งนี้ costume อาวุธแสดงก็ต่อเมื่อได้รับ อารมณ์ถึงเราจะไม่มีตัวเอ็กคานอนเราก็สามารถได้รับขวานนี้ได้นะถึงเราแต่ว่าเราจะไม่สามารถใช้ได้จนกว่าเราจะมีเอ็กคานอนี่เอง <laughs> มันก็ดีนะ นะช่วงเวลารับชิ้นส่วนสุริยะนะ วันที่13ถึงวันที่7เดือน10ถึงวันที่13เดือน5ประมาณนี้นะจ๊ะนะ ก็นี่ก็จะเป็นเช็คชื่อนะเช็คชื่อวันที่1ก็เราจะได้ของฟรีวันที่2เราก็จะได้ หินสร้อยคอวิวัฒนาการ SR 1ชิ้นอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ นี่ก็เป็นนว stage clear นะดวงอาทิตย์นะ stage clear นี่น่าจะเป็นดวงอาทิตย์สาดแสงเพื่อสิ่งใด นี่ผมน่าจะเป็นด่านนะผมว่าน่าใช่แล้วนะอันนี้รางวัลเคลียร์ขั้นสำเร็จนะ เป็นอีเวนต์นี่เองนะจ๊ะนะโอ้ยชิบหาย อัศวินคนใหม่นะแจ้งอัปเดตโอเคอัศวินคนใหม่นะเอ็กคานอนะจ๊ะนะ กิจกรรมวงจรแห่งสุริยะนะนี่ มีหมดนะตามที่บอกไปนะอันนี้ก็เป็นท่าไม่ตายของลงทันพี่แกนะ ประสานนะเดี๋ยวมาดูดิ ไหนรุงมาแล้วจ้า <laughs> เย่เลยอย่างเท่อะอู้ บาปแห่งสิงโตยังไงเย่เด้อว้าว เนี่ยผมชอบท่านี่ที่มันจะตีการันนะการันมันหมี เรียบร้อยนี่ผม spoil ไปเนี่ย เอาดูต่อ ประสานนี่คือประสานกับเจเมอรินนะจ๊ะเอ้ยเดี๋ยวพี่จัดการยังไงน้องเฮ้ย พุ่งไปตบดิไอ้ไง ท่ามันเวอร์กว่าพระเอกอีก ไม่ไหวจริงๆนี่ไงส่งไปส่งลูกเต่าไปดินี่ไงคุมพลัง <laughs> ต่อยนี่ สร้าง damage รุนแรงนะเมอร์ลินพี่แกนะ นี่ก็เป็น skill ของพี่แกนะ skill ที่1นะคือสร้าง damage 140% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะระดับ2ดาวคือสร้าง 300% นะต่อ แก่ศัตรู1รายแล้วก็ลดเกรด1จุดนะ อัน rank 3นะคือดาวที่3นะคือสร้าง damage 500% แล้วก็ ลดเกรดธรรมตายของศัตรู1 2จุดนะนี่ไปเล่น PVP ป่ะเนี่ย ตัวอย่างแล้วก็อันที่2นะ skill ที่2ของพี่แกนะ เลเวล1นะโจมตี buff และสร้าง damage 180% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายและมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้เป็นเวลา3 turn 2ดาวก็คือสร้าง damage ศัตรู 180% ของพลังโจมตี1ตัวนะแล้วก็มอบเอฟเฟกต์เผาไหม้3 turn นะ และ3ดาวก็คือสร้าง damage 300% นะแล้วก็มอบเอฟเฟกต์เผาไหม้2อันเป็นเวลา4 turn ไม่รู้มันทับซ้อนได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแล้วก็ skill Ulti สร้าง damage 840% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายหูมันเยอะนะจริงมันเยอะกว่าบางตัวอีกอะแต่ถ้าแบบระดับเต็มนี่คือ 1,260% นะคือมัน ผมว่ามันจะไปลง PVP เอาจริงอะ ระดับถ้าเป็นผสมผสานกับเมอร์ลินนะ 960% แล้วก็สร้าง damage 140% ของโจมตีแก่ศัตรูรายคือมันเวอร์ <laughs> เวอร์อะ แค่ ulti อะมันก็เวลหนึ่งมันก็แรงกว่าน้องอะไรอะน้องเจริโก้อะไรนะอีกอะมันเกินไปอะเจริก้าอะไรนะ <laughs> เกินไปนะ แล้วก็เอกลักษณ์ก็คือหากเกรดท่าไม้ตายของอัศวินเต็มจะถอน buff และ debuff ของอัศวินและคุ้มกันทั้ง buff และ debuff นะ ถ้าเกรดเต็มอ๋อถ้าเกรดท่าไม้ตายเต็มอย่างนี้อาจจะถอน buff และอัศวินและ debuff ของอัศวินและคุ้มกันนะ ก็จะโกงไปอันนี้ก็จะเป็นวิธีประสานนะ beauty นะความสง่างามของสุภาพบุรุษนะจ๊ะ5เกรดนิยมถึง5นะเมอร์ลีน่านี่คือ5ประสานเราก็ได้อัตรา critical 19% นะจ๊ะบวก 19% ถ้าเป็นของโกเทอร์นะอัตราเจาะเกราะ10บวก 19% นะประมาณนี้นะจ๊ะ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอันไม่เธอนี่จะอัปเดต ก็นี่อย่างที่บอกไปทั้งหมดนะครับผมนะโอเคชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะส่วนนี้ก็หมดคลิปจะลาก่อนบ๊ายบายเชื่อคือตัดคลิปนานที่หาย